สองสามอ้าว
วันนี้น้องชาจะมารีวิวแท่งเรืองแสง
โอ้เหรอครับไหนดู
ที่สองอัน
สองร้อยอัน
สองร้อยอัน
โอ้โหเยอะขนาดนั้นจะหักให้หมดเลยทีเดียวเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเปิด
แล้วมันจะสว่างไหมในบ้านเรา
สว่างแล้วนะเปิดเอาแล้ว
ไหนเราเทออกมาดิ เทมาดูดิครับ
สองร้อยอัน
สองร้อยอันแล้วเราเตรียมหักเลยนะ เตรียมหักเลยไหมครับเทออกมาเลย
เยอะมาก มีกี่แท่ง
เอานั้นเรามาหักกันเลยนะครับไหนลองหักดูดิครับ
มันมีที่เชื่อมต่อด้วย มันจะเชื่อมต่อ
ฮะ
มีที่เชื่อมต่อด้วย
เดี๋ยวเราค่อยเชื่อมต่อครับหักก่อนฮะเอาเตรียม เตรียมหักเลย มีแสงไหม
อืม
โอ้ยคนเราต้องปิดไฟก่อนครับไปเราไปปิดไฟเลย ปิดให้หมดเลย ปิดนู้นด้วย ปิดอีก อ้าวเตรียมหักครับ
เฮ้ยอันนี้สีม่วง
เอาเลยหักเลย โอ้ตอนนี้หักน้องชาหักได้เยอะแล้วครับเร็วๆหักอีก เอาหักนี้อันนี้ครับ มันจะสว่างมากไหมเนี่ยบางอันก็เริ่มจะเสื่อมคุณภาพไปแล้ว
มันเริ่มเริ่มเสื่อม อันนี้มันเชื่อมต่อกันแบบนี้แต่มันยังไม่เชื่อมต่อ
เอาเลยครับ
ว่าอันนี้มันตรวจกันเฉยๆ
เอาเอานี่อันเร็ว
โอ้เด้อ
เอาเอาชาเทแล้วครับ
ทางไหนทางนี้เหรอ
เพราะต้องรีบเล่นครับเดี๋ยวมันจะเสื่อมหมดแล้วโอ้โหหัก แห้งเรืองแสงหมดแล้วนะครับ
เชื่อมต่อ
ต้อง หัก โอ้ย โอ้ตอนนี้เราหักหมดแล้วครับ แห้งเรืองแสงแล้วเราจะมาทำอะไรต่อครับ เอามาวางไว้ตามบ้านไหมครับ
อันนี้มันไม่ใช่แค่เรืองแสงนะ
เอออันนี้มันไม่ใช่ครับเราวางไว้ตามจุดเลยครับ เอาวางไว้ตามจุดเลยครับโรยไปแล้ว โอ้โห โรยเลยครับโรยน้องชาโรยอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เอาไปโรยเลยครับ เอาเลยครับโรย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 เลยครับโรยโรยอันนี้อีกครับ เอาไปโรยเลย เหมือนยังเลย
ยังตรงนี้มันหล่น
เอาไปโรยนี่อยู่บนโต๊ะนี่ครับ เพราะ มันใกล้จะเสื่อมคุณภาพและไอ้แท่งพวกนี้เราต้องรีบใช้ให้หมดเลยอ้าว เดี๋ยวเรามาจัดเป็นตัวตุ๊กตาเลยไหม เอาไป ครับ
ตัดเสร็จแล้วค่ะ
แล้วทำไงต่อเตรียม
เป็นปิดไฟ
ปิดไฟเลยเหรอเอาปิดเลยครับ อ้าวมันเปิด หนึ่งสองสามปิด โอ้โหเริ่มเป็นตัวแล้วครับ นี่อันนึงครับ
เกือบแล้วเมื่อกี้อ่ะ
หนูจะเป็นตัวอะไรโอ้โหเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ไปดูสิ
อันนี้ เป็น ตัวหุ่นยนต์แต่ว่า
ตัวคนเปล่าครับ
ตัวหุ่นยนต์คน
อืมตัวหุ่นยนต์คน
นี่มีพระอาทิตย์
มีพระอาทิตย์ด้วย
ส่วนนี้คืออะไรไหมเด็กๆอาจจะไม่รู้เรื่องคือรู้ไหม มนุษย์ต่างดาวผีอยู่
ตัวอะไรครับ โอ้โห ต่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ยาวมาถึงนี่เลย คงจะ ได้แค่นี้เนาะ
เขามีอันนี้คืออะไรไหมเด็กๆไม่รู้จักหรอกอันเนี้ย
อีกหน่อย ไหนครับมืดมองไม่เห็นหน้าเลยนะครับตอนนี้
คืออะไรไหม นี่หน้าอยู่นี่ไออย่าทำหน้าให้ นี่
อ๋อหน้าอยู่นี้นะครับถือ อย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องซื้อ
นี่อันนี้คืออะไรรู้ไหมคืออะไรไหมเด็กๆจะไม่รู้นะคืออะไรคือหุ่นยนต์หัวเบี้ยว
อันนี้ตัวอะไร อ๋อนี่หุ่นยนต์แล้วครับ
นี่หุ่นยนต์หัวเบี้ยว
เดี๋ยวเราต้องซื้อมาเพิ่มอีกเนาะอันนี้เอาสักพันอันดูซิว่าบ้านจะสว่างไปด้วยเรื่องแสงไหม นั้นเรา จบ คลิปแค่นี้เนาะ
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
จะดูอีกสีนึงนะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะอย่าทำตามนะครับเดี๋ยวมันจะบาดหน้าได้นะครับต้องเอาไว้ไกลๆเหมือนพี่นะครับ
มีกี่สีครับ
นี่ครับ
โอ้โหพี่
นี่
เล่นสี สูฟาสวัสดฟาบกันแล้วโอเค
นี่อีกสีนึงครับนี่เขียวป๊าดเลยอีกสีนึงครับน้ำเงินนะครับนี่อีกสีนึงเหลืองป๊าดครับนี่
เอา โอเคครับ
บ๊ายบาย